ค่ะ ดิฉันประมวลมาลัยนะคะเป็น รองประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ นะคะ คงไม่ใช่คำถามนะคะแต่ว่าอยากจะหาทางออกร่วมกันนะคะเพราะว่า สิ่งที่ ดิฉันเนี่ยติดตามเรื่องเรื่องนี้มานานพอสมควรนะคะตั้งแต่พรบนี้คลอดออกมานะคะก็ติดตามมาเรื่อยๆแล้ว สิ่งที่เป็นข้อกังวลนี่คือว่าทำยังไงพี่น้องประชาชนในจังหวัดเราจะเข้าถึง นะคะจะมีการเข้าถึงตรงนี้ได้นะคะซึ่งวันนี้เป็นวันที่ดีมากเลยนะคะที่ทาง ผู้จัดได้ได้นำเสนอเรื่องนี้นะคะดิฉันประสานทีมงานเข้ามาร่วมวันนี้ ตอนเย็นวันที่ที่ผู้จัดการวิเชียรสื่อสารไปว่าให้ประสานคนที่มาจากกองทุนสวัสดิการเข้ามาร่วมหน่อยที่พี่ประมาณร้อยคน ปรากฏว่าประสานเย็นตอนเย็นนะคะสี่โมงเย็นคนส่งรายชื่อเข้ามานะคะก็มีต้องต้องบอกพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเขาไม่มีกาแฟให้กิน <laughs> แสดงว่าคนสนใจมากนะคะทีนี้ดิฉันคิดอย่างนี้นะคะว่าเมื่อผู้กำนันทองคำก็พูดชัดเจนนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องของข้อจำกัด ของคนเนาะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะอยู่บ้านนอกนะคะไม่ได้อยู่ในเมืองอยู่ห่างจากธนาคารทีนี้ระบบการสื่อสารเนี่ยมันมีหลายวิธีนะคะอันที่หนึ่งก็คืออย่างสื่อสารผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ต้องพูดเสียงตามสายอันที่สองคือแกนนำที่ทำเรื่องของเรามีกองทุนสวัสดิการชุมชนในจังหวัดบุรีรัมย์สองร้อยห้ากองทุนนะคะเรามีการไปเปิดบัญชีกับธนาคารทั้งกรุงไทยธกสออมสินนะคะทั้งหมดเลยเนี่ยที่ท่านเรียนมาที่ว่าเป็นธนาคารที่ต้องรับสมัครสมาชิกกกชเนี่ยนะคะ พวกเราไปเปิดบัญชีไว้กับธนาคารทั้งสามแห่งนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการสื่อสารเรื่องผลสิทธิประโยชน์ ต่างๆหรือว่าเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะต้องสื่อสารกับพี่น้องที่เป็นประชาชนในฐานรากให้เข้าใจนะคะเรายินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสื่อสารเรื่องนี้กับพี่น้องของเรานะคะส่วนที่สองเนี่ยดิฉันมองมองเรื่องของสามระบบระบบแรกคือระบบการสื่อสารอาจจะหลายช่องทางเนาะอาจจะหลายช่องทางนะคะส่วนที่สองคือระบบการการสมัคร เป็นไปได้ไหม ถ้าเราสื่อสารกับพี่น้องในระดับกองทุนแล้วเนี่ยเขามีความพร้อมเช่นจะมีคนสมัครประมาณหนึ่งร้อยคนเนี่ยธนาคารจะไปรับสมัครในพื้นที่อย่างเงี้ยได้ไหม นะคะอันนี้อันที่หนึ่งนะคะก็ให้ความสะดวกกับพี่น้องประชาชนที่อยากจะเข้าถึงกองทุนนี้ นะคะโดยการจัดเจ้าหน้าที่ของธนาคารไปรับสมัครหรือ อีกวิธีการหนึ่งก็คือว่า ขอแกนนำแต่ละกองแต่ละตำบลเนี่ยนะคะรับใบสมัครจากธนาคารแล้วก็ลงไปรับสมัคร สำเนาอะไรต่างๆไปแบบนี้มันจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้องจัดเจ้าหน้าที่ลงไปให้เรานะคะอันที่สามคือระบบการออม ดิฉันมองว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนตอนนี้อย่างน้อยๆนะคะมีเงินออมอยู่ประมาณสามแสน อย่างมากก็ประมาณสามล้าน ต่อกองทุนเพราะนั้นเขามีหลักประกันนะคะมีหลักประกันให้กับสมาชิกของเขาดิฉันก็เลยมองผ่านเรื่องของกองกองทุนสวัสดิการชุมชนว่าเอ๊ะถ้าการออมเนี่ยถ้ามันกองทุนสวัสดิการชุมชนสามารถเป็น center ในระดับตำบลได้เนี่ยนะคะการเก็บเงินมาออมให้กับสมาชิกการรับสมัครให้กับสมาชิกให้สมาชิกไปรับสมัครในพื้นที่ได้เนี่ยดิฉันว่าตรงเนี้ย มันจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกในกองทุนของเขานะคะหรือกองทุนอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะไม่เฉพาะสวัสดิการชุมชน เรื่องของกองทุนเงินล้านเขาก็มีสมาชิกก็มีคณะกรรมการบริหารอยู่เนี่ยมันจะผ่านตัว center ในระดับตำบลแบบนี้ได้หรือไม่อย่างไรนะคะลองหาทางออกร่วมกันดูเพื่อที่จะให้ประชาชนคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าถึงนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะความเห็นของท่านเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะเราจะกลับคือเราจะรวบรวมความเห็นที่ได้วันนี้กลับไปพิจารณาซึ่ง เราก็เห็นด้วยเลยว่าถ้ามีคนจากแบงก์หรือหรือจากตัวกอชเองเนี่ยเข้าไปลงพื้นที่เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ช่องทางมันสั้นขึ้นแต่คือในแต่ว่าระบบในการรับสมัครเนี่ยมันต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์แต่ตรงนี้เราจะต้องไปการมาปรับเรื่องระบบต่อไปนะคะให้ให้ลงพื้นที่ได้มากขึ้นนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ค่ะไม่ทราบท่านอื่นมีคำถามไหมคะ ถามเกี่ยวกับเรื่องหลักเกณฑ์การออมกับกองทุนก็ได้นะคะ หรือว่าจะส่งเขียนใส่กระดาษแล้วส่งมาขึ้นมาบนเวทีก็ได้ค่ะจะมีน้องเสื้อสีม่วงคอยหยิบอยู่นะคะหยิบเก็บเอกสารเชิญเชิญค่ะ ยก ยกมือก่อนได้ไหมคะ ไมค์กำลังไปนะคะ
ครับขออนุญาตนะ ผม ธนดลทวีพัฒน์นะครับ เฮรัญญิกกองทุนถนนหักนางรองนะครับ เท่าที่ผมได้รับฟัง นะครับออมสุขใจนะครับในเงินใช้ตอนชรา ซึ่งมีพรบออกมาบังคับใช้ นะครับผมฟังเลยผมก็ดีใจครับที่มีพรบผิดจากกองทุนชุมชนหรือว่ากองทุนสวัสดิการในตำบล นะครับซึ่งเราก็ก่อตั้งขึ้นมาตั้ง หลายปีแล้วเราดิ้นรนเราต่อสู้ นะครับเราก็ยังไม่มี มีแต่ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะครับก็ได้เงินจาก รัฐบาลสมทบมา จากจังหวัดนะครับพัฒนาสังคมให้มานะครับบางทีก็ ปล่อยข่าวว่า นะครับให้สองรอบสามรอบแล้วก็จะหยุดสมทบนะครับทำให้กองทุนเนี่ย นะครับสั่นคลอน ผู้ที่เป็น สมาชิกส่วนใหญ่ก็ ใจไม่ดี นะครับ การที่ท่านมีพรบคุ้มครองเนี่ย แล้วท่านก็ประกาศออกมาว่าจะให้ผ่านสื่อ นะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งในตำแหน่งผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็ดูแลของกองทุนสวัสดิการ นะครับฟังฟังดูแล้วก็ดีแต่ฟังฟังดูแล้วมันก็ ส่งผลกระทบ นะครับอีกในแง่ ของกองทุน สวัสดิการในชุมชน นะครับไอ้ตัวที่ออกมาบังคับใช้ อีกตัวหนึ่งไม่มีอะไรที่จะออกมาดูแลเลย นะครับเป็นไปได้ไหม นะครับที่จะให้คณะกรรมการทั้งสองชุดนี้ มาปรึกษาหารือกัน สร้างเครือข่าย แล้วเดินทางไปด้วยกัน นะครับ ซึ่งถ้า ทางการคลังออกมารับรองแล้วเนี่ย นะครับ ผู้ที่จะสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกของ ของกอชเนี่ย นะครับก็จะไหลไปที่นั่นนะครับแล้วทำให้กองทุนสวัสดิการชุมชนเนี่ย นะครับก็จะได้รับผลกระทบได้รับความเสี่ยงมากขึ้น นะครับ ตรงนี้ก็อยากให้นะครับก่อนที่จะให้ไปประชาสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็อยากให้แต่ละ คณะกรรมการแต่ละชุดเนี่ย นะครับ ให้ปรึกษาแล้วก็หาทางออกอย่าง คุณแม่ประมวลพูดนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะก่อนที่จะมาสัมมนาในวันนี้นะคะก็ได้เคยประสานเคยคุยกับทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนที่กรุงเทพนะคะในเบื้องต้นว่าในเรื่องของการประชาสัมพันธ์หรือว่าการที่จะให้ทาง กองทุนสวัสดิการชุมชนเนี่ยเป็นตัวกลางระหว่างกอช กับชุมชนนะคะทางพอชก็ได้เสนอว่าเดี๋ยวทางพอชเนี่ยจะเป็นแม่งานในการที่จะเชิญผู้นำของแต่ละชุมชนแต่ละกองทุนเนี่ยมาคุยกันนะคะแต่ว่าคือตอนนี้ทางกระทรวงเนี่ยก็จะยุ่งในเรื่องของการเซตระบบที่จะเปิดรับสมาชิกเราเลยยังไม่ได้เริ่มที่จะคุยกับทางผู้นำชุมชนที่ที่เป็นกิจลักษณะแต่ว่าแน่นอนคือต่อไปเนี่ยเราจะต้องมีการคุยกับชุมชนกับผู้นำกับกองทุน ด้วยอะค่ะที่ที่จะมีการสื่อสารกับชุมชนต่อไปอะค่ะ ต้องขออภัยด้วยเสียงแหบนิดนึงนะคะต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะไม่ทราบว่ามีคำถามอีกไหมคะยกมือหรือว่าส่งเป็นกระดาษมาได้เลยนะคะ เชิญค่ะ
ในในช่วงที่ยังไม่มี มีท่านใดถามเนี่ยผมมีประเด็นนิดหนึ่งผมชอบฟังพ่อทองคำก็คือว่าฟังพ่อทองคำแล้วต้องต้องต้องคิดตามทุกทีนะครับเหมือนพ่อว่าเมื่อกี้คือว่า <coughs> มันเป็นกรณีอย่างที่คุณท่านผู้ใหญ่เมื่อกี้พูดก็คือว่ามันอยู่ที่มุมการมองอ่ะ การออมอะคุณมองเป็นโอกาสหรือคุณมองเป็นภาระ ถ้าคุณมองเป็นภาระนี่จบเลยใช่ไหมครับเหมือนออมจะออมอะไรก็แล้วแต่ออมสวัสดิการชุมชนหรือแม้แต่บางคนไปซื้อประกันก็แล้วแต่คนที่เขาซื้อประกันเยอะๆเขาก็มองเรื่องการออมเป็นโอกาสใช่ไหมครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นสังคมไทย คนไทยผมไม่ค่อยมองจริงๆผมเป็นคนมองอะไรแบบโรแมนติกนะถึงจะหน้าตาแบบนี้นะครับแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยมันมันมันเป็นบทเรียนตรงเป็นประสบการณ์ตรงที่ที่เราเราสัมผัสอยู่ก็คือว่า ในในความเป็นจริงเนี่ยนะครับก็คือ พอการรับรู้เนี่ยที่เราทราบก็มีอยู่ห้าอยู่ห้าขั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะของการได้ฟังเฉยๆได้ฟังได้ยินเฉยๆมันจะไม่มันจะไม่ ไม่เข้าใจไม่เข้าไปถึงการคิดวิเคราะห์ได้หรอก นะครับของพี่น้องเราเพราะว่าเขาสนใจเรื่องอื่นไปมากกว่าแล้วเราก็ไม่ได้ถูกหล่อหลอมตั้งแต่ต้นมาเป็นเรื่องนี้ให้คิดเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่า โอกาสในการเข้าถึงของพี่น้องเนี่ย ก็จะยากลำบากมากขึ้นถ้า ถ้า เราไม่เปิดช่องทางในการสื่อสารเข้าใจแบบที่คุณแม่ประมวลว่านะครับทีนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าสำคัญก็คือพี่น้องเราก็จะเป็นแบบที่ผมว่าด้วยพอสมควรนะก็คือว่ามองเรื่องการออมเป็นภาระแต่ถามว่ามีตังค์ไหมเนี่ย พ่อทองคำบอกแล้ว แต่เห็นจากตัว รายจ่ายโดยเฉพาะวันนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ <laughs> จะเห็นว่าพี่น้องมีตังค์ นะครับแต่ดูรายจ่ายวันนี้นะวันนี้ใครซื้อไปมากที่สุดเท่าไหร่ครับ ยังไม่จ่ายวะโอ้ใช่ไหมนะครับคุณพ่อทองคำเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนขี่โตโยต้าไฮลักซ์บ้านเราเรียกโตโยต้ามากระโดดเนาะสีแดง เปลี่ยนไปซื้อโตโยต้าวีโก้ ต้องส่งงวดเดือนละ สามพัน บาทจะไม่ต้องถามนะว่าแกดาวเท่าไหร่นะ ต้องส่งงวดเดือนละ สามพัน บาทคุณแม่คือภรรยาคุณพ่อทองคำนอนไม่หลับเป็นเดือนครับ ที่ต้องส่ง เดือนละ สามพัน บาท ส่ง ส่งเงินไอ้เงินเงินผ่อนเดือนละ สามพัน บาท เออสองพันหกใช่ไหมผมพูดผิดสามพันบาทสองพันหกนะครับ แสดงว่าแกดาวสูงพอสมควรนะแกถึงได้แค่ส่งแค่สองพันหกขณะนั้น คุณแม่ยังนอนไม่หลับครับเพราะเป็นหนี้ ที่ต้องผ่อนเดือนละ สองพันหก ครับไม่เหมือนวิเชียรนะครับเดือนละ ยังนอนหลับสบายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นฐานการระบบที่พ่อพี่น้องของเรา เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ผมถึงเรื่องมองเรื่องกระบวนการเรื่องที่เราจะทำให้ตัวกลุ่มองค์กรเนี่ยมีโอกาสในการที่จะหล่อหลอมคนเรายังไงมองเรื่องการใช้เงินเป็นสื่อเป็นเครื่องมือให้เกิดกระบวนการพัฒนายังไงก็พูดไปด้วยกันนะครับอาจจะไม่ไม่ไม่มองซีกของการจัดการฝั่งเดียวนะครับแล้วก็ ก็จะเห็นว่าอย่างเช่นเขาบอกว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก นะครับพอเราไปเอาทฤษฎีฝรั่งมาเขาบอกว่าชาวนาชาวไร่เป็นแรงงานนอกระบบไปซะแล้วใช่ไหมครับนี่ก็บอกว่าสังคมไทยอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักนะครับอันนี้ก็เป็นอย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราฝากกันตรงนี้นะครับก็คือว่าทุกคนผมฝากตัวเองด้วยนะผมก็จะประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมผมชอบมากแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับก็เป็นประโยชน์สาธารณะนะครับแล้วก็อยากให้พวกเรานะครับช่วยกันในการสื่อสารประชาสัมพันธ์แล้วก็ถ้ามีช่องทางใดที่จะช่วยกันประชาสัมพันธ์ได้ก็อยากฝากพี่น้องให้ช่วยกันนะครับแล้วก็ทำให้พี่น้องเกิดกระบวนการ รับรู้ได้ฟังแล้วคิดวิเคราะห์ได้ไปถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับก็ฝากพี่น้องประมาณนี้ครับ
ผมผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ครับพอดีท่านท่านผู้ใหญ่ ชื่อแล้วท่านอยู่นางรองเนี่ยนะครับลุกมา แล้วก็เพราะว่าผู้ใหญ่ผมก็เป็นผู้ใหญ่ ผู้นำเนี่ยผู้นำท้องที่เนี่ยมันจะมีใจ มันจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่ใกล้เคียงกันมากนะครับใกล้เคียงกันมากเลย ประธานโทษนะครับท่านที่เป็นอบต แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันจะมีอารมณ์ต่างกัน พอสมควรผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่เนี่ยจะอารมณ์ใกล้เคียงกันมาก ท่านพูดนี่ผมเข้าใจหมดเลย ท่านเป็นห่วงเพราะว่าท่านทำเรื่องกองทุนสวัสดิการสัจจามารัฐ ถ้าเทียบกับของผมนะท่านดีกว่านะของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มันไม่มีอะไรเป็นหลัก แต่ว่าทำไมผมมาเชียร์การออมมากๆเลย ผมพูดตลอดผมเจอคำถามนักข่าวถามผมครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยกำนัน ถ้าสมาชิกหรือลูกบ้านท่านเป็นหนี้ขนาดนี้วิธีจะแก้หนี้ปลดหนี้ได้จะทำได้ยังไง ใช้วิธีการยังไงผมก็นึกไม่ออกอ่ะ ผมนึกออกได้อย่างเดียวอ่ะผมใช้วิธีการของผมอ่ะมันต้องออม เพราะว่าถ้าออมเพิ่มเนี่ยนะโอกาสที่เงินเหลือมันก็มีไงแล้วก็สามารถปลดหนี้ได้ อันนี้ก็เช่นกันครับระบบการออมถ้ามันมีมากในชุมชนเนี่ย ถ้ามันเข้าไปในชุมชนมากชุมชนก็จะรู้จักจัดการเนาะรู้จักมีวินัยการออม แล้วเชื่อแน่ครับว่าการออมนี้มัน